วันนี้เราก็มีรถมานำเสนอกันครับผมกับเจ้า HYUNDAI STARIA 2.2 Premium นะครับผมคันนี้เนี่ยถ้าท่านสนใจมาซื้อเราก็จะมีเบาะ VIP แถมไปด้วยนะครับเป็นเบาะคู่หน้า 2 ตัว ก็จะเป็นลาย Diamond Cut แบบนี้เลยนะครับจอไมล์คันนี้จะเป็น TFT นะครับผมจะเป็นดิจิตอลหมดเลยคันนี้ไมล์ก็จะอยู่ที่ 16,000 นะครับผมคันนี้เนี่ยให้ลำโพงเป็นลำโพง Bose มาเลยนะครับผมคันนี้เนี่ยเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับจะเป็นปุ่มมาแบบนี้เลยจะไม่ใช่เกียร์แบบหัวเลื่อนแล้วนะเป็นพวงมาลัย power นะครับคือถือว่าเบามากเลยครับขับขี่ง่ายสบายแน่นอนครับเวลาเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยนี่ผมเปิดไฟเลี้ยวขวาหน้าจอด้านขวาก็จะเปลี่ยนเป็นกล้องแบบนี้เลยนะครับคันนี้เนี่ยเครื่องยนต์นี่คือไม่ต้องกลัวอืดแน่นอนครับเหลือๆเลยครับ 2.2 เทอร์โบเปิดประตูอัตโนมัติแบบนี้เลยครับกดค้างไว้นี่เขาก็จะเปิดให้ออโต้แบบนี้เลยส่วนช่องแอร์นะครับช่องแอร์คันนี้เนี่ยก็จะมีมาให้รอบคันเลยนะครับนั่งหลังเนี่ยไม่ต้องกลัวไม่เย็นแน่นอนครับ สวัสดี FC ลูกค้าทุกท่านนะครับวันนี้กลับมาพบกับหินอีกเช่นเคยวันนี้เราก็มีรถมานำเสนอกันครับผมกับเจ้า HYUNDAI STARIA 2.2 Premium นะครับผมคันนี้เนี่ยเป็นรถปี 2022 จดทะเบียน 2023 นะครับผมคันนี้ไมล์ก็ยังน้อยอยู่เลยวิ่งไปแค่ 16,000 เองครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะมาชมรายละเอียดตัวรถกันเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูของแถมมันก่อนดีกว่าครับ คันนี้เนี่ยถ้าท่านสนใจมาซื้อเราก็จะมีเบาะ VIP แถมไปด้วยนะครับเป็นเบาะคู่หน้า 2 ตัวก็จะเป็นลาย Diamond Cut แบบนี้เลยนะครับ เบาะนี่ออปชั่นแน่นๆเลยครับคันนี้ก็สามารถปรับไฟฟ้านะครับปรับสามารถเอนนอนเป็นเบาะแคปซูลได้เลยนะครับผม ก็สามารถปรับเอนนอนได้ด้านล่างที่รองน่องก็สามารถปรับขึ้นมาได้นะครับผม นอกจากนี้เนี่ยเขาก็จะมีฟังก์ชันลมเย็นลมร้อนมาให้อีกด้วยนะครับในเผื่ออากาศ แอร์เย็นๆเนาะเราต้องการที่จะปรับให้เบาะอุ่น สามารถเสียบสาย USB-C ได้นะครับมีเสียบสาย USB ชาร์จได้ นอกจากปรับลมเย็นลมร้อนได้แล้วเนี่ยเขาก็มีฟังก์ชันเบาะนวดมาให้ด้วยนะครับผมกับตัวนี้ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มรายละเอียดด้านหน้ากันเลยดีกว่าครับผมนี่ด้านบนเขาก็จะมีเป็นไฟ LED มาให้นะครับเป็นดวงยาวๆแบบนี้ ส่วนไฟด้านล่างนะครับเขาก็จะให้มาเป็น LED projector นะครับผม ก็นี่จะเป็นไฟเลี้ยว2ดวงแล้วก็เป็นไฟหน้ากับ ไฟสูงนะครับผมนี่ ตรงกลางเขาก็จะทำมาเป็นลายเมชสีดำแบบนี้เลย คันนี้เนี่ยเป็นนอกจากว่าเป็นตัวท็อปนะครับจะมีกล้องให้360องศารอบคันเลย โลโก้เขาก็จะเป็นสี dark chrome นะครับจะเป็นมาในคอนเซปต์ของเขา โอเค เรามาต่อกันที่ด้านข้างครับ ล้อเนี่ยจะเป็นทรง diamond cut นะครับผมจะได้มากับ Staria ตัวท็อปเท่านั้นนะครับ สวยๆเลยครับ กระจกข้างนะครับผมก็จะมีไฟเลี้ยว LED มาให้ก็จะเป็นสี dark chrome ตามคอนเซ็ปต์เขานะครับ เรามาต่อกันที่ภายในนะครับนี่เริ่มต้นจากแผงประตูก่อนเลยนะครับ ก็กระจกจะเป็นกระจกออโต้นะครับสามารถเปิดออโต้ได้ทั้ง2บานซ้ายขวาเลยกระจกข้างปรับไฟฟ้านะครับคันนี้ เรามาต่อกันที่พวงมาลัยนะครับ คันนี้ก็เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ นี่สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงรับโทรศัพท์ เปลี่ยนโหมดวิทยุได้นะครับ มีระบบ Cruise Control มี Lane Assist แล้วก็นี่ที่สำคัญนะครับนี่เลย จะเป็นระบบสั่งการด้วยเสียงนะครับผม มี Paddle Shift มาให้ด้วยครับคันนี้ แล้วก็ส่วนจอนะครับ จอไมล์คันนี้จะเป็น TFT นะครับผมจะเป็นดิจิตอลหมดเลย ก็จะมีไฟโชว์ด้านบนด้านล่างแบบตามที่ขึ้นนี้เลยนะครับ เป็นจอสวยๆเลยครับ คันนี้ไมล์ก็จะอยู่ที่ 16,000นะครับผม รถเนี่ยปีเดียวเองขับไปตกเดือนหนึ่งประมาณ1,000โลเองครับ ถือว่าขับน้อยมาก นี่พวกซีลพลาสติกที่หุ้มก็ยังอยู่ครบนะครับ รถยังใหม่ ๆ เลย ส่วนจอตรงกลางนะครับ ก็จะเป็นจอเดิมที่ให้มาจากฮุนไดนะครับผมก็จะเป็นจอ touch screen นะ นี่เราก็กด touch screen ได้ครับ ก็จะมีตัวเลือกให้เล่นหลายเล่นเยอะเลยครับ ไม่ว่าจะเปิด map หรือท่านใดสนใจเปิดเพลงก็สามารถใช้ USB ต่อบลูทูธเสียบสาย AUX ได้หมดเลยครับ ก็จะใช้นี่ควบคุมแอร์มีเปลี่ยนโหมด ลูกเล่นถือว่าเยอะมากครับคันนี้ออปชันด้านล่างก็จะเป็นแอร์นะครับ แอร์ก็จะเป็นแอร์ปรับไฟฟ้านะครับผม มีเป็นแอร์ออโต้นะครับผม ด้านล่างนี้ก็จะเป็นพวกออปชันเสริมนะครับ นี่ก็ปิดเซ็นเซอร์นะครับ เป็นกล้อง 360 ก็จะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นออโต้โฮนะครับ เป็นระบบเอาไว้ขับรถติดๆเนาะจะเป็นเกียร์ D แต่ว่าปล่อยคันเร่งแล้วรถจะไม่ไหลนะครับ เรามาดูภายในด้านข้างกันต่อดีกว่าครับ นี่เดี๋ยวเราเริ่มจากลำโพงกันก่อนเลยดีกว่านะครับ คันนี้เนี่ยให้ลำโพงเป็นลำโพง Bose มาเลยนะครับผม 12 จุดทั่วคันเลยครับ ลำโพง Bose ก็เขาจะมาในสไตล์ของเขาอยู่แล้ว เบสก็จะลืมๆแน่น ๆ นะครับ ส่วนช่องเก็บของนะครับ ตามสไตล์ฮุนไดเลยครับ จะมีเยอะมากนะครับ ก็แค่ประตูเนี่ยเราก็มีถึง 3 ช่องไปแล้วนะครับ 4 ด้วยซ้ำนะครับ ถ้าเรานับด้านบนไว้วางกุญแจอะไรแบบนี้ได้เนาะ จะมีตรงนี้ 1 2 3 แล้วก็ข้างล่างลงไปอีกนะครับ มีอีก1นะครับ เป็น 4 เลย ส่วนมาฝั่งคนขับนะครับ จะมีเป็นที่วางแก้วตรงนี้นี่ แล้วก็นี่ครับ หลายคนอาจจะไม่รู้ ตรงนี้ก็เป็นที่เก็บของเหมือนกันนะครับ นี่ถือว่าจัดมาให้ที่เก็บของแน่น ๆ เลยครับ ตรงกลางก็จะมีอีกช่องนึงนะครับ นี่เป็นร่องลงไป เราสามารถกดขึ้นมาได้แค่นี้เลย ช่องเก็บของนะครับชึบส่วนตรงกลางตรงนี้นะครับ จะเป็น wireless charging station นะครับนี่ท่านสามารถเอามือถือเข้ามาวางไว้ในนี้ มันก็จะชาร์จให้เลยแบบไม่ต้องเสียบสายเลยนะครับ เทคโนโลยีถือว่าล้ำมากครับ ส่วนด้านล่างก็จะสามารถเสียบ USB ได้นะครับผมก็จะมี outlet เสียบหัวปลั๊กมาให้ด้วยนะครับ ตรงกลางของคนขับนะครับเขาก็จะมีที่วางแขนมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ พื้นที่บรรจุของที่เก็บของเนี่ย นอกจากมีแถวรอบคันตรงนี้แล้วนะครับ ตรงกลางเราก็สามารถพับเบาะมาถือว่าเพิ่มได้อีกครับ นี่เราแค่ดึงชึบ กดลงมาแบบนี้เลยแบนเรียบลงไป นี่ครับ ก็จะไว้วางโทรศัพท์วางแก้วน้ำวางกระเป๋าตังค์ วางได้ครบๆเลยครับ ถือว่าอำนวยความสะดวกมากๆครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะทำการ test drive ให้ลูกค้าดูกันนะครับ ว่าระบบคันนี้มีระบบอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาเริ่ม test drive กันเลยดีกว่าครับ คันนี้เนี่ยเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับ จะเป็นปุ่มมาแบบนี้เลย จะไม่ใช่เกียร์แบบหัวเลื่อนแล้วนะ นี่เราก็แค่ทำการกดตัว D กันไปเลยครับ นี่ทำการปิดไฟฉุกเฉิน โอเค เราไป test drive กันดีกว่าครับ พวงมาลัยเนี่ย เป็นพวงมาลัย power นะครับ คือถือว่าเบามากเลยครับ ขับขี่ง่ายสบายแน่นอนครับ โหมดนะครับ เราก็สามารถกดได้จากตรงนี้เลย จะมีทั้งหมด 3 โหมดนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นมีเป็น sport mode นะครับผม มีโหมดธรรมดา และโหมด Eco นะ แต่ละโหมดเขาก็จะเปลี่ยนสีไมล์มาให้ตามอารมณ์โหมดของเขานะครับ โอเค เดี๋ยวเราขับธรรมดาไปก่อนนะครับ นี่แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับ กล้องจะเป็น 360 องศา เวลาเปิดไฟเลี้ยวเนี่ย นี่ผมเปิดไฟเลี้ยวขวา หน้าจอด้านขวาก็จะเปลี่ยนเป็นกล้องแบบนี้เลยนะครับ ถือว่าเยี่ยมมากครับ อำนวยความสะดวก ส่วนไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ กล้องก็จะไปอยู่ฝั่งซ้ายนะครับผม ถือว่าเป็น blind spot assist ช่วยดูมุมอับนะครับ เป็นระบบที่ดีมากนะครับ เนื่องจากเป็นรถใหญ่นะเขาก็ต้องมีพวกนี้มาช่วยควบคุมนะครับ นี่ส่วนด้านหลังพวงมาลัยนะครับ ก็จะมีเป็นเกียร์ paddle shift นะครับ เราก็สามารถขับเล่นเกียร์ได้นี่เกียร์1นะครับ เราก็แค่กดตึกไปก็เป็นเกียร์2ต่อ คันนี้เนี่ยเครื่องยนต์นี่คือไม่ต้องกลัวอืดแน่นอนครับ เหลือๆเลยครับ 2.2 เทอร์โบ ส่วนกล้องนะครับ 360 องศาสำหรับกล้องด้านหลังเนี่ย พอเราเข้าเกียร์ R นะครับ กล้องก็จะขึ้นมาให้ออโต้แบบนี้เลยครับ เราก็สามารถถอยได้ ง่ายๆ สบายๆเลยครับ นี่พวกด้านล่างนี้ก็จะเป็นมุมกล้องนะครับ เราก็สามารถเลือกได้ว่าจะเอามุมไหนนะ เดี๋ยวผมกดยกตัวอย่างให้ดูนะครับ นี่ ก็จะเป็นอะไรประมาณนี้นะครับ นี่เป็นกล้องมุมด้านข้างนะครับ กล้องนี่ด้านบน 360 ก็มีให้ด้วยนะครับ ด้านบนนะครับ นี่ม่านบังแดดนะครับเขาก็จะมีไฟมาให้ด้วยนะครับ เป็นแบบนี้นี่ก็ พลาสติกหุ้มนี่ยังไม่ได้ถอดเลยครับผมยังใหม่ๆเอี่ยมๆเลยนะครับ ส่วนตรงกลางนะครับ นี่ก็จะมีควบคุมซันรูฟนะครับ ด้านหน้าแล้วก็มูนรูฟด้านหลังนะ ก็จะมีสามารถเปิดไฟได้นะครับ นี่ไฟเวลาเปิดประตูก็จะเป็นปุ่มตัวนี้ ด้านบนนี่ก็จะเป็นสำหรับเปิดประตูด้านหลังนะครับ ได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลย อันนี้ก็จะเป็นฝาท้ายนะครับ เป็นออโต้หมดเลยนะครับ ผมทุกบานนี่ซันรูฟด้านหน้านะครับ ที่เปิดแล้วก็แค่เลื่อนมาตึ๊ก ก็จะไปแบบนี้เลย นี่เลยครับสวยๆเลยครับนี่เวลาปิดก็ง่ายๆครับเหมือนเดิมครับดันไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม นี่ แล้วก็ด้านหลังก็ปุ่มเนี่ยเหมือนกันเลยครับวิธีการควบคุม เราก็แค่กดปุ่มไปแบบนี้ นี่ด้านหลังนี่เป็น moonroof ยาวๆสวยๆเลยครับอีกจุดเด่นเลยที่ผมอยากจะแนะนำนะครับนี่ก็ ให้ท่านดูนะครับว่าบานกระจกเนี่ยกว้างใหญ่ขนาดไหนนะครับเดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูนี่ดูแขนผมนะครับเทียบ ได้สูงความสูงอยู่แค่นี้เองครับบานกระจกเนี่ยถือว่าใหญ่มากนะครับผมให้ทัศนวิสัยเนี่ยดีมากๆครับ กระจกข้างก็จะให้มันเป็นบานเบิ่มแบบนี้เลยนะครับใหญ่มาก ท่านไม่ต้องกลัวมองไม่เห็นรถด้านข้างมุมอับเลยครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันต่อดีกว่านะครับ คันนี้เนี่ยก็เพราะว่าเป็นตัวท็อปนะครับนี่ก็จะให้มากุญแจแบบนี้ก็คือ เวลาท่านถือของซื้อช้อปปิ้งมาอย่างเงี้ยถือของมือไม่ว่างนะครับ ไม่จำเป็นต้องเอามือแตะเลยเขาก็จะมีปุ่มมาให้นี่เราก็สามารถกด เปิดประตูอัตโนมัติแบบนี้เลยครับกดค้างไว้นี่เขาก็จะเปิดให้ออโต้แบบนี้เลย ถือว่าเฉียบมากๆครับเรามาต่อกันที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังกันนะครับ คันนี้ก็จะมาเป็นเบาะหนังสีดำนะครับเบาะ สวยๆไม่มีลุ่ยไม่มีขาดนะครับ นี่เขาก็จะมีที่เก็บของมาให้ด้านข้างตามคอนเซปต์เขานะครับ ที่เก็บของข้างหน้าว่าเยอะแล้วข้างหลังมีไม่แพ้กันเลยครับผม ไม่ว่าจะเป็นหลังเบาะประตูนะครับ หรือว่านี่ ที่รองแขนเบาะตรงนี้เขาก็จะมีมาให้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นที่วางแก้วข้างหลังก็นั่งสบายเลยครับผม เขาก็จะมีเป็น ambient light มาให้นะครับตรงนี้อยู่ที่ประตูแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเนื่องจากรถว่ายังไม่ได้สตาร์ทนะครับก็เลยไฟยังไม่ขึ้นเดี๋ยวเขาจะมีไฟอยู่ด้านข้างจะวิ่งไปเรื่อยๆเลยครับส่วนช่องแอร์นะครับช่องแอร์คันนี้เนี่ยก็จะมีมาให้รอบคันเลยนะครับนั่งหลังเนี่ยไม่ต้องกลัวไม่เย็นแน่นอนครับ ส่วนแอร์นะครับก็สามารถจะมีแผงควบคุมอยู่ให้ด้านขวาฝั่งนี้นะครับแล้วก็สามารถเพิ่มอุณหภูมิลดอุณหภูมิได้นะครับเพิ่มความแรงลดความแรงจะได้หมดเลยส่วนตรงกลางนี่นะครับก็จะมีเป็นช่องเสียบ USB 2 ช่องนะครับสามารถชาร์จมือถือได้เสียบชาร์จ power bank ด้านบนนะครับก็จะเป็นกระจก moonroof อย่างที่เราบอกไปนะครับนี่กระจกยาวๆไปแบบนี้เลย ถือว่าเพิ่มความโปร่งในห้องโดยสารเพิ่มไปอีกครับ เรามาต่อกันที่แถวที่2ของห้องโดยสารด้านหลังกันนะครับนี่ ก็อย่างที่บอกไปไฟ ambient ตรงนี้นะครับก็ยังจะมีติดอยู่นะ ข้างๆก็จะมีเป็นที่วางแก้วนะครับนี่ มีหัวชาร์จ outlet อยู่ข้างหลังอีกด้วยนะครับผม นี่นอกจาก outlet แล้วก็จะมีเสียบ USB ด้วยนะครับตรงนี้ ถือว่าอำนวยความสะดวกมากๆเลยครับส่วนนี้นะครับตรงกระจกนะครับ เขาก็จะมีบ้านม่านบังแดดมาให้ด้วยนะแบบนี้เลยนี่เราก็ปิดไปขับทางไกลนอนได้สบายๆแน่นอนครับแสงไม่แยงตานะ เรามาต่อกันที่ด้านหลังเลยนะครับนี่ไฟเขาก็จะมาเป็นไฟ LED แบบนี้นะครับไฟเป็นรูปทรงคิวบิกนะครับ จะเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆหลายๆตัวเลยนะครับถือว่าดีไซน์ที่ล้ำมากครับให้เป็นดูเป็นรถอนาคตมากๆเลยครับคันนี้ นี่คันนี้ก็โลโก้ก็จะเป็นตามคอนเซปต์เขานะครับ จะเป็นสี dark chrome กล้องด้านหลังก็จะมีมาให้นะครับ ไฟเลี้ยวดวงที่ 3 ที่ปัดน้ำฝน มีมาให้ครบๆเลยนะครับ ส่วนด้านล่างก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับ 4 จุดเลยคันนี้ แล้วก็แบบที่ผมบอกไปนะครับ คันนี้เนี่ย จะเป็นไฟฟ้าทั้งคันนะครับนี่ นั่นก็รวมถึง ฝาท้ายด้านหลังนี้ด้วย เราก็แค่กดปุ่มไว้เลย ชึบ เขาก็จะเปิดอัตโนมัติแบบนี้เลยครับ สะดวกมากๆ ถือของมาเนี่ยไม่ต้องเอามือเปิดเลยครับ ส่วนห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะครับ นี่ ตอนนี้ก็อาจจะดูน้อยนิดนึงนะครับ แต่ว่า เขาก็แก้ปัญหาตรงนี้มาให้ครับ ด้วยการด้านล่างตรงนี้ ก็จะเป็นที่ปรับเบาะนะครับ เบาะเนี่ยก็สามารถเลื่อนเข้าไปได้ทั้งตัวเลยนะครับ เพิ่มที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะครับ ไว้ใส่ขนของใส่กระเป๋าเดินทาง ก็จะเพิ่มพื้นที่ความจุไปนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูรอยเม็ดอาร์ครอยน็อตหัวน็อตกันนะครับ นี่หัวน็อตไม่มีขยับครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบๆนะครับ มีให้เห็นชัดๆ เอี่ยมๆเลยครับคันนี้ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อเลยดีกว่านะครับ นี่วิธีปิดเราก็จากรีโมทก็ได้นะครับ หรือต้องการปิด กดปุ่มนี้ก็จะแค่ตึ๊ก อ๋ออีกปุ่มนี้นะครับโทษทีโอเค นี่ ก็จะเป็นอัตโนมัติแบบนี้เลยสะดวกมากๆครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ห้องเครื่องกันเลยดีกว่านะครับคันนี้ก็จะเป็นเครื่องดีเซลนะครับ ขนาด 2.2 ลิตรนะครับ จะเป็นเครื่องเทอร์โบนะ แรงม้าเนี่ยเขาให้มาอยู่ที่ 177 แรงม้าครับ แล้วก็แรงบิด 430 แรงนิวตันเมตรเลยทีเดียวครับ แรงบิดนี่คือ เหลือๆแน่นอนครับ เป็นดีเซลเทอร์โบก็จะประหยัดน้ำมันนะครับ นี่ฝาก็ ยังใหม่ๆอยู่เลยครับ มีแผ่นกันความร้อนให้ครบเลยนะครับ เม็ดอาร์คหัวน็อตนี่ก็ไม่เคยขยับเลยนะครับ สวยๆเลยคันนี้ภายในห้องเครื่องเอี่ยมมากครับ สะอาด รถใหม่มากครับคันนี้ เดี๋ยวเรามาสรุปกันดีกว่านะครับ กับเจ้า HYUNDAI STARIA 2.2 Premium นะครับ ก็อย่างที่แจ้งไปนะครับ คันนี้ก็ จะเป็นรถปี 2022 นะครับ จดทะเบียนปี 23 ไมล์คันนี้ก็อยู่ที่ 16,000 เองครับ ไมล์ยังน้อยๆอยู่เลย แล้วก็อย่างที่ผมแจ้งไปนะครับ คันนี้เนี่ย ถ้าท่านสนใจซื้อคันนี้ไป แล้วก็จะมีเบาะแถมมาให้ด้วยนะครับผม เป็นเบาะ VIP นะครับ เบาะ ปรับไฟฟ้าสามารถปรับเอนนอนได้ ปรับที่รองเบาะที่รองน่องได้นะครับผม มีระบบลมเย็นลมร้อนให้นะครับ สามารถเสียบ USB-C ได้ เสียบสาย USB ชาร์จโทรศัพท์ได้นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยเขาก็มีระบบนวดมาให้ในตัวอีกด้วยนะครับผม ก็คันนี้เนี่ยป้ายแดงเนี่ยผมบอกเลยว่าป้ายแดงเนี่ยอยู่ที่2.4 ล้านเลยนะครับ ผ่านมาปีเดียวตอนนี้เราก็ลดราคาไปให้เลยครับ ลดไป 500,000 กว่าบาทเลยนะครับ เซฟไปได้ถือว่าเยอะมากเลยทีเดียว ราคาจะอยู่ที่ 1,758,000 บาทเท่านั้นครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถแคปแล้วก็ส่งให้ผมในไลน์ได้เลย เดี๋ยวผมจะส่งรายละเอียดย่อยให้นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 092 401 1 2222 หรือว่า LINE สามารถแอดจากเบอร์หรือ QR Code ด้านล่างได้เลยนะครับ ชื่อหินนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้เราก็ขออนุญาตมารีวิวเพียงเท่านี้กันครับ ขอบคุณครับ